สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม พับจี นะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตนะครับสำหรับคนที่ใช้ Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ นะครับ ตอนนี้สามารถเปิดกราฟิก HDR ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ กราฟิกก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เปิด HDR นะครับ นี่สวยแบบนี้เลย อัปเดตมาจากปกติที่เปิดได้แค่ เอช ดี นะครับ ตอนนี้ก็สามารถเปิด HDR ได้แล้ว นี่ภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูนะครับสำหรับแต่ละแบบนะครับว่าภาพจะเป็นยังไง อ่า มีอัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเปิดลื่นไหลหรือว่าต่ำสุด เราสามารถเปิด เอฟ พี เอส ได้สูงสุดเลยนะครับ จากที่เมื่อก่อนเราจะเปิดได้แค่ สามสิบ เฟรมนะครับ ไม่ว่าจะเปิดต่ำสุดหรือว่า เอช ดี นะครับ เราก็ยังเปิดแค่ สามสิบ เฟรมนะครับ แต่ตอนนี้เปิด หกสิบ เฟรมได้แล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในเกมนะครับ นี่สวยแบบนี้เลย เฮียคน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 ไอ้คน